นั่งก็เป็นสมาธิยืนเดินนอนเป็นสมาธิหมดนะสติอธิษฐานการงานเป็นสมาธิหมด ศีลสมาธิปัญญา มรรคแปดพูดย่อเหลือสามคือศีลสมาธิปัญญา สมาธิต้องทำอยู่แล้ว
ทุกอย่าง
ใช่ทุกอย่างต้องอาศัยสมาธิ
ค่ะ
แม้แต่การเห็นเกิดดับก็ชื่อว่ามีสมาธิแล้ว นะ สมาธิจะมีเก้าระดับที่พุทธเจ้าบัญญัติไว้ นอกจากเก้าระดับนี้ยังมีสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะ เช่นการที่เราทิ้งความคิดอกุศลอยู่ตลอดเวลาชื่อว่าเรามีสมาธิเหมือนกัน
ท่านถึงเน้นคำว่านันทิใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เพราะพระศาสดาเนี่ยเน้นคำนี้มาก ละนันทิคือละความเพลินนะ
ถ้าไม่ละนันทิเราก็จะสังเกตการเกิดดับไม่ได้
ใช่จะไม่เห็นการเกิดดับ เพราะความเป็นเราเนี่ยจะเกิดไปพร้อมกับวิญญาณที่เกิดใหม่อยู่ตลอดเวลาเลย
ค่ะ
เราจะมองไม่เห็นว่ามีอะไรเกิดอะไรดับแต่เราจะไปสนใจสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา จิตก็เปลี่ยนแปลงไปผูกติดกับอารมณ์ไป ทำให้ไม่เห็นการเกิดดับ จึงต้องมีการทำให้จิตเนี่ยมีอารมณ์อันเดียวนิ่งอยู่ที่ที่เดียว และเมื่อจิตเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงปุ๊บเขาจะต้องรู้ว่า มันเปลี่ยนจาก ความนิ่งตรงนี้ออกไป เขาจะเห็นจิตเกิดดับทันทีหรือเห็นอารมณ์เกิดดับ
ค่ะ ในคารวาสเลิศเนี่ย ท่านพูดถึงอสัตกับสัตบุรุษ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เน้นตรงนี้เพราะอะไรคะ
สัตบุรุษก็คือคนดีอสัตบุรุษก็คือคนไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นคนดีไม่ดีเนี่ยจะแยกจะวัดกันได้อย่างไร
ค่ะ
นะ พระองค์ก็มีเกณฑ์เอาไว้เรื่องของกุศลกรรมบทสิบ กับอกุศลกรรมบทสิบ
ค่ะ
นะ บอกว่าเนี่ยพวกเทพปรากฏสุคติใดๆปรากฏเพราะว่ากุศลกรรมบท นะ และทุกขติใดๆเนี่ยปรากฏเพราะว่าอกุศลกรรมบท นะ ดังนั้นดีไม่ดีเนี่ยเอาอะไรมาเป็นเครื่องวัด
ค่ะ
นะเราจึงชี้ไปที่คำพระศาสดาว่า ต้องที่พระศาสดาบอกว่าเกณฑ์วัดความดีคืออะไร
ค่ะ
เกณฑ์วัดความไม่ดีคืออะไร
ค่ะ
ไม่งั้นทุกคนก็มีเกณฑ์วัดกันทั้งนั้น
โยมฟังตรงนี้ดูมันเหมือนกับมันง่ายแล้วก็สั้นไปอะค่ะ
อ่าฮะ
เกณฑ์ของความเป็นสัตบุรุษและอสัตบุรุษ
อ่าฮะอ่าฮะ
เพียงแค่การประกาศความดี บิดเบือนความดี
อ่า
ไม่ประกาศความชั่ว
อ่าฮะ
<laughs> แล้วก็เปิดเผยความชั่ว ทำไมมันสั้นง่ายแค่นั้นคะ
อ๋อ มันไม่ง่ายที่คนคนหนึ่งจะมาเปิดเผย ความไม่ดีตัวเอง และจะมายกย่องความดีคนอื่น
ค่ะ
นะ มักจะเปิดเผยความดีตัวเองนะ
ทั้งที่คนไม่ถาม
ใช่อย่างเงี้ยนะ แล้วก็ ไม่ค่อยบอกความผิดตัวเองแต่ชอบไปบอกความผิดคนอื่น
ค่ะ
อย่างเงี้ยอ่า ซึ่งก็ผู้เจ้าให้ให้เป็นเครื่องสังเกตว่าสัตบุรุษเนี่ยเป็นยังไงอสัตบุรุษเนี่ยเป็นยังไงเราจะได้เลือกคบคนได้ถูกต้อง
ทำไมแค่เรื่องเปิดเผยความดีตนเอง หรือไม่หรือไม่เปิดเผยความไม่ดีตนเองเนี่ยสามารถวัดได้เลยว่าเป็นคนดีหรือไม่ดี
อ่า
ถ้าเขาอยู่นิ่งๆเฉยๆ
ใช่ อ่าฮะ
อันนั้นจะถือว่าเขาดีหรือไม่เป็นสัตบุรุษหรือไม่สัตบุรุษคะหรืออสัตบุรุษคะ
เอ่อนิ่งๆก็ยังยังตอบไม่ได้ จนกว่าจะมีผัสสะมากระทบนั่นแหละจึงจะแสดงว่าผู้นี้เป็นอย่างไรอย่างผู้เจ้าบอกว่าคนบางคนเนี่ยนิ่งเฉยอยู่ได้
ค่ะ ค่ะ
ต่อเมื่อผัสสะเนี่ยยังไม่มากระทบแต่พอผัสสะมากระทบปุ๊บนิ่งไม่ได้ละ
คำว่าผัสสะเราใช้คำว่าเหตุได้ไหมคะ
ใช่มีเหตุมีเหตุจากอา
เหตุให้แสดงตน
อาซึ่งมันเกิดจากอายตนะทั้งสิ้น
ค่ะ
เช่นตากระทบรูปหูกระทบเสียงถูกว่ามาละนินทามาละ
ทนไม่ได้
อ่าอย่างเนี้ยเนี่ยผัสสะที่มากระทบ อืม
ผัสสะที่มากระทบ
อ่ามีเหตุมาละ
แสดงว่าความเป็นคนดีหรือคนไม่ดีเนี่ย
อ่าฮะ
เป็นสิ่งสำคัญในสังคมที่พระพุทธองค์เนี่ยได้ตรัสไว้เลยว่ามันมีความจำเป็นที่ต้องหยั่งรู้ให้ได้
ใช่พระเจ้าจึงบอกว่าคนพาลมีกรรมเป็นเครื่องหมาย
ค่ะ
บัณฑิตก็มีกรรมเป็นเครื่องหมาย
ค่ะ
สัตตบุรุษย่อมเห็นสัตตบุรุษคนดีเนี่ยย่อมเห็นคนดีอสัตตบุรุษก็ย่อมเห็นอสัตตบุรุษเหมือนกัน
ถ้าภาษาวัยรุ่นสมัยนี้เขาบอกผีย่อมเห็นผีค่ะ
ใช่ อ่าใช่ไหม
<laughs> ผีย่อมเห็นผี
อ่าฮะ
ทีนี้สัตบุรุษย่อมเห็นสัตบุรุษก็คือว่าสังคมเนี่ย คนดีอยู่กับคนดีคนไม่ดีอยู่กับคนไม่ดี
นะฮะ ใช่ใช่
พระพุทธเจ้าได้พูดได้ได้ตรัสมีพุทธวจนะที่พูดถึงการสนับสนุนคนดีให้มีโอกาสมีที่ยืนที่อยู่ในสังคมไหมคะ
มีมี มี ตรัสไว้ตรงนี้เนี่ยในเรื่องของการที่ถ้าผู้ปกครองไม่มีธรรมเนี่ย
ค่ะ
มันจะทำให้ ราชยุทธคือพวกราชการนะเกษตรกรนะทั้งหลายจนชาวบ้านชาวเมืองเนี่ย
ข้าวยากหมากแพงลำบากไปหมด
ใช่จะเกิดการทุศีลมาด้วย นะไล่ตามเลย
พุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่
ดูที่ผู้ปกครอง
ดูที่ผู้ปกครอง
ยุคไหนที่บ้านเมืองจะดีไม่ดีให้ดูผู้ปกครองเป็นหลัก
ดูผู้ปกครองผู้ปกครองมีส่วนมากนะมีผลมากมีผลกระทบมากนะ และเมื่อผู้ปกครองไม่มีธรรมราชยุทธก็ไม่มีธรรมมหามาตย์ทั้งหลายไม่มีธรรม
ค่ะ
ข้าราชการต่างๆไม่มีธรรมพ่อค้าวานิชไม่มีธรรมเกษตรกรไม่มีธรรมมันจะไล่มาจนทั้งดวงดาวเนี่ยเดินแปรปรวน และก็ส่งผลมาที่โลกว่า พืชพันธุ์ธัญญาหารก็สุกแก่ไม่สม่ำเสมอ กระทบมาถึงมนุษย์เนี่ยกินอาหารแก่สุกไม่สม่ำเสมอก็ทุพพลภาพผิวพรรณทราม ความดีของมนุษย์เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะซึ่งจะส่งผลต่อ
ข้าวยากหมากแพงบ้านเมืองวิป่ริต
ใช ใช่ทุกอย่างเลย
ฝนฟ้าอะไรมันวิปริตแปรปรวนไปได้ขนาดนั้น
ใช่ใช่ศีลธรรมเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
พระอาจารย์คะ
อือฮึ
โยมโยมอาจจะใช้คำถูกหรือไม่ถูกก็แล้วแต่คือสัตบุรุษในความรู้สึกของโยมเนี่ยมีความรู้สึกว่าสูงอะ
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ว่าในสังคมฆราวาสทั่วๆไปเราใช้คำว่าคนดีคนดีกับสัตบุรุษนี่ระดับเดียวกันไหมคะ
อ่าฮะ ก็คล้ายๆกันนะเพราะพุทธเจ้าก็พูดกว้างมาก
พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ในเรื่องของการให้ที่อยู่ที่ยืนคนดีไว้บ้างยังไงบ้างคะ
อ่าฮะ เราสนับสนุนคนดีเนี่ยจะทำให้หมู่คณะหรือบ้านเมืองเนี่ยเข้มแข็งขึ้น
ค่ะ
ในการปราบคนไม่ดีเนี่ย นะพระองค์ แนะนำไม่ให้ใช้ อาชญา นะศัสตราอาวุธ การฆ่าจองจำขังเนรเทศอย่างนี้แต่จะให้สนับสนุนคนดีให้เติบโตขึ้นเข้มแข็งขึ้น นะ ก็ด้วยพระองค์เกิดเป็นพราหมณ์ชื่อเวลามะ แล้วก็แนะนำนะพระเจ้ามหาวิจิตรราชอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยบอกว่าถ้าพวกข้าราชการเนี่ยให้เพิ่มเบี้ยเลี้ยงเงินเดือนให้ ส่วนพวกพ่อค้าวานิชคนไหนที่ขยันขันแข็งก็พระราชทานทรัพย์เพิ่มให้
อืม
พวกเกษตรกรก็เอาพืชพันธุ์ธัญญาหารนะ
ค่ะ
วัวควายไปให้กับเขา
ค่ะ
สำหรับคนดีนะและคนขยัน
ค่ะ ค่ะ
อ่า เป็นการสนับสนุนคนดีและพวกนี้จะเติบโตเข้มแข็งเป็นกำลังให้กับผู้ปกครองต่อไป
น่าคิดมากนะคะ
นะ
ก็คือไม่ต้องทำโทษคนไม่ดีไม่ต้องลงโทษคนไม่ดี
ใช่ ใช่
ห้ามโบยตีเฆี่ยนฆ่า
ใช่
แต่ว่าสนับสนุนคนดี
ใช่
และพระพุทธองค์ก็ยังได้ตรัสถึงการสังเกตคนดีคนดีหรือสัตบุรุษ
ใช่ ใช่
แค่ง่ายๆแค่นั้นเองที่กล้าที่จะบอกความไม่ดีของตัวเอง
ใช่ ใช่
แล้วก็ไม่พึงที่จะพูดถึงความดีของตนเองเหรอคะ
คือพูดให้น้อย
พูดให้น้อย
ถ้าไม่มีใครถามก็ไม่ต้องพูด ถ้ามีใครถามก็พูดนิดหน่อยอ่าเหมือนกับความดีเราให้คนอื่นเขาพูดแทน
จริงเหรอคะ
อย่างเงี้ยอ่าให้หลีกเลี้ยวลดหย่อนยากล่าวความดีของตนเองโดยละเอียด อ่า
ถ้าเราเป็นคนดีห้ามพูดว่าโอ้โหพี่เนี่ยทำอะไรมามากนะน้อง <laughs> พี่เนี่ยตั้งแต่สมัยเด็กพี่อย่างนั้นสมัยนี้พี่อย่างนี้ไม่ต้องพูดพูดสั้นๆถ้าเขาถาม
อืมถ้าใช่ถ้าเขาไม่ถาม ถ้าเขาถามก็พูดเล็กน้อย
แล้วเวลาเขาคนคนเขาขอประวัติเนี่ยนะคะโยมก็ต้องเขียนประวัติความดีห้าหน้าให้เขาให้ยศให้ลดลงเหลือแค่ครึ่งหน้าพอเหรอคะ
นะ อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า <laughs> นิดหน่อย
<laughs> เอาแค่นิดหน่อยพอ
อ่าฮะ
ข้อสังเกตในเรื่องนี้คืออะไรทำไมพระพุทธองค์เนี่ยห้ามคะ
แหมถ้าเขาไป
เขาทำดีจริงอะตั้งห้าหน้านะคะท่าน
อ่าฮะ ใช่คือถ้าคนคนอื่นได้พูดเนี่ยมันก็จะดีกว่า และถ้าเขาไป ไปเจอความดีของเราที่เราไม่ได้บอกเนี่ยนะเขายิ่งน่าจะ
เขาจะเขาจะซึ้งใจรู้สึกว่าเป็นคนดีจริง
อ่า ใช่ใช่
ค่ะ
อ่าอ่ามีความ อ่าถ่อมตนหรืออะไรอย่างนี้ ส่วนเรื่องของความไม่ดีเนี่ยที่โยมพูดเรื่องเปิดเผยเนี่ย
ค่ะ
พระเจ้าเคยตรัสอย่างนี้ว่าผู้ใดเห็นโทษโดยความเป็นโทษ
ค่ะ
แล้วทำคืนตามธรรมถึงความสำรวมระวังต่อไป นี้เป็นความเจริญในอริยวินัยของผู้นั้น คือการที่คนมาเปิดเผยความดีแสดงว่าเขาเห็นแล้วว่าเนี่ยคือความไม่ดี เรียกว่าเห็นโทษโดยความเป็นโทษ นะ
ถ้ามาเปิดเผยความดี
ใช่ไอ้ถ้ามาเปิดเผยความไม่ดีใช่
เปิดเผยความไม่ดีค่ะ ของตนเองนะคะ
เขาอ่าของตนเองเขาจะเห็นแล้วว่านี่คือความไม่ดี ไม่งั้นเขาไม่เห็นเนี่ย
สำนึกแล้วว่าอย่างนั้นเถอะ
อ่าบางคนไม่สำนึกว่านี่คือไม่ดีไง
ค่ะ
แต่ถ้าเขามาเปิดเผยแสดงว่าเขาสำนึกถ้าบุคคลสำนึกได้แสดงว่ามีโอกาส ปรับปรุงตัวเองได้กลับตัวกลับใจได้นะ
กลับตัวกลับใจ ในทางกลับกันเนี่ยถ้าเป็นอสัต
อ่า อือฮึ อ่าฮะ
คนไม่ดี
อือฮึ
ก็มักจะพูดแต่ความดีของตัวเอง
ใช่
และไม่เปิดเผยปิดบัง
นะ
ไม่เปิดเผยและซ้ำจะปิดบังความผิดความชั่วของตนเอง
อ่า ของตนเอง ใช่ใช่
แม้ถูกถามก็จะไม่พูด
ไม่พูด
พุทธเอ่อพุทธวจนะใช้คำว่าเลี้ยวลดเหรอคะ
อ่าหลีกเลี้ยวลดหย่อนอย่างเงี้ย
หลีกเลี้ยวลดหย่อน
อ่า คือเขาก็ไม่ได้โกหกนะแต่เขาพยายามลดทอนน้ำหนัก ให้มันลดลงไปเบี่ยงเบนประเด็นนะอะไรไปอย่างนี้หลีกเลี้ยวลดหย่อน
พวกนี้นี่ดูง่ายนะคะจริงๆแล้วเนี่ย
อ่าฮะคือถ้าเราฝึกตนมาแล้วเนี่ยเราจะดูง่าย
อือฮึ
ถ้าคนไม่เคยฝึกไม่เคยทำอะไรตรงๆก็จะดูยากแต่ถ้าคนเคยฝึกฝืนใจฝึกหัดขัดเกลากิเลสตัวเองเนี่ยจะดูง่ายเพราะจะรู้ว่าเอ๊ะกิเลสมันดึงเราไปอย่างเงี้ยเราจะแก้ยังไงเราจะหลบหลีกยังไงคนที่ดูจิตตนเองอยู่เสมอเนี่ย ก็จะฉลาดในวาระจิตของผู้อื่นเหมือนกัน อย่างนี้
เพราะฉะนั้นเวลาที่ใครสักคนหนึ่งเนี่ยพูดยอมรับผิด
อือฮึ
พูดถึงความไม่ดีของตัวเองซึ่งมันก็เป็นธรรมดาของมนุษย์ซึ่งมันก็มีผิดมีชั่วกันได้
นะฮะ ใช่ใช่
แต่การที่จะยอมรับผิดเท่ากับว่านั่นคือได้ฝึกแล้ว
ใช่ใช่
และเมื่อเปิดเผยก็เหมือนกับปวารณาว่าน่าจะไม่ทำผิดอีกแล้วละมั้งคะ
อ่าก็คือได้สำนึกแล้วว่านี่คือโทษ
ค่ะ
เรียกว่าเห็นโทษโดยความเป็นโทษ แล้วกระทำคืนตามธรรมแล้วก็บอกว่าจะสำรวมระวังต่อไปนะนี่แหละเขาต่อไปจะเจริญ
แล้วคฤหัสถ์โดยทั่วไปก็ต้องมองตรงนี้ให้ตรงกันด้วยนะคะว่าตรงไหนคือดีมนุษย์คนนี้คือสัตบุรุษมนุษย์ลักษณะแบบนี้คืออสัตบุรุษ
ใช่ อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ถ้าคนทั่วไปมองไม่เห็นแบบนี้
ใช่
ที่อยู่ที่ยืนของคนดีจะไม่มีนะคะท่าน
นั้นก็ต้องส่งเสริมคนดีให้มาก นะ
ค่ะ
พระเจ้าจึงให้ฝึกตนเองไง คือไม่ต้องฝึกคนอื่นอะฝึกตัวเองฝึกตัวเองให้มาก
ค่ะ
อย่างนี้